เลยมาเยอะๆกัน
มาเยี่ยมเยียนเป็นกำลังใจ
เอาท่านปลัดอาวุโส คุยต่อ
ของจังหวัด
ของอำเภอเมือง
อำเภอเมืองนี่มาช่วยนะ
ครับก็ยกของท่านผู้ว่ามาช่วยของอบจมา30,000
อ๋อ
เพื่อนทำถึงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะตามเนื้อไม่ดีของเป็นเมืองของว่าน การ ช่วยหนูขึ้นกัน
คนเดียว
อยู่ในเมืองนะเนี่ย ในเมืองตรังเนี่ย
อ๋อ ผู้ว่าก็มา เป็นตัวตั้งตัวทีมานะผมก็ เอาจุดช้างมาช่วยนะ เรา มาช่วยทางกันนะ เข้าเทศบาลตามนั้น ก็มีจุดช้างยังมั่งก็พอได้บริตรงนี้มันพอดีพอมันไม่มีภารกิจก็ได้ก็พอ มาช่วยกัน แต่ปกติงานเยอะ
อ๋อคนนี้
แล้วน้องยกมือไหว้ก็แล้วไม่เดี๋ยวยกมือไหว้แล้วไม่ดีครับก่อนเร็วดีครับ
เป็นตั้งแต่กำเนิดเลยเหรอคะ มี รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลไหนคะตอนนี้
ตอนนี้เมายาเสียนะไม่ยา
เสียน้ำไม่นะคะ มีปัญ
ยา ไปตกช่วงขึ้นเดียวแต่ก็หลงที่นี่ กัน
อ๋อโควิดนะ
ไปโรงพยาบาลงั้นเราแค่
นะ
ต้องไปก็หน่อย
แต่ผมจะส่งก้าวไปที่ทูตกันมาดูว่าไม่กล้ามาไปลองกล้ามาเด็กที่ได้งูได้ผมก็ปั๊บเรากันมา กลางไม่ต้องมีอยากว่าใคร นี่ตอนนี้มันเป็นการ น่าจะ ต้อง3 เดือนนี้น่าจะให้ผู้ว่ามาจดโลกก่อนเป็นคุณเอง
ใช่ค่ะ จะมา
ครับ1 2 3ครับ พอเรียบร้อยครับ
อย่างชีพแล้วก็พักกับปลูกกันขายมาให้
ขายเพข้าวสารนะ
แล้วก็อันนี้ก็ไว้ปลูกไว้สร้างบ้านเท็จก่อนก็ได้เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงรดน้ำรดน้ำไว้ก่อนเนี่ย
ผมแนะนำนายกและก็ผู้ใหญ่ทุกคนก็คุณตานด้วยนะครับ
ครับต้องตักใกล้นิดนึง
แต่ซึ่งไม่ไปอยู่บ้านนู้นไม่ไป
ใกล้เองนายก
มาเลย
ครับ อยู่ติดบ้านผมเลย แต่ว่านายก
มีนะ ช่วยกันนะ จิตอาสาจริงนะผมว่า เพราะว่าจิตอาสาในพื้นที่นะช่วยหมุนเวียน ช่วยยอม
นั่นใช่ไหม ครับ ครับ ครับผม ปกติถึงนี้ก็ มันมีผู้ที่มาผู้ใหญ่กับนั้น
ครับ อันนี้ถือว่ามันอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองเลยใช่ไหม สะดวกอ่ะติดขัดอะไรก็หาไปอำเภอ อำเภอกับจังหวัดผู้ว่าก็ยัง
ที่ใด
ได้
ของน้ำของตัว นั่นเรียกว่าตั้งใจละ แต่ประชากรเป้งเราประมาณ6-7 พัน แต่คนเรือนจำประมาณ2,000 2,500 2,700แต่ตอนนี้ลดลงของลดกันจ้านี่ก็ลดลงเลือประมาณพันเลือ1,700 1,800
บันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ
พ้นหยุดพ้นหยุดพอดีครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เยี่ยม ที่บ้านใกล้ บ้าน